สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับสวนผักคุณนายนีค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ สิพาพี่น้องเนาะค่ะ มาเบิ่งวิธีการทำความสะอาดอุปกรณ์ในการปลูกผักของเฮาเนาะค่ะ ซึ่งก่อนที่เฮาสิทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆ เนาะค่ะ เฮาก็ต้องเอาน้ำปุ๋ยออกจากกล่องก่อนเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าน้ำปุ๋ยนี่เฮาบ่เอาถิ่มเด้พี่น้อง สามารถเอาไปรดผัก รดพืชพันธุ์การเกษตรในสวนเฮาได้อีกทอดหนึ่งเนาะค่ะ ก็ถือว่าได้ประโยชน์หลายอย่างจ้ะพี่น้อง จากน้ำปุ๋ยที่เฮาเหลือจากการปลูกผักไฮโดรโปนิกเนาะค่ะ อันนี้เป็นน้ำปุ๋ยรอบสองเนาะค่ะ น้ำปุ๋ยรอบสองที่เฮาใส่ปลูกผักไฮโดรโปนิก กะพอมันจืดแล้วเนาะค่ะ เฮากะเอานำมารดผัก รดต้นกล้วยในสวนของเฮาเนาะค่ะ อยู่สวนก็สิเฮ็ดแบบนี้เป็นประจำค่ะพี่น้อง ซึ่งก่อนหน้านี้กะอยู่สวนของเฮาเนาะค่ะ กะได้ทำการเก็บผักก่อนแล้วเนาะค่ะ เก็บผักออกหมดก่อนแล้ว เฮาจั่งได้ทำการเอาน้ำปุ๋ยออก เพื่อที่สิล้างทำความสะอาดอุปกรณ์เนาะค่ะ ในการปลูกผัก เพื่อที่เฮาสิได้ลงผักในรอบต่อไปเนาะค่ะ ก็คืออุปกรณ์เฮาก็ต้องสะอาดนำเนาะพี่น้อง อันนี้ก็หดไปเรื่อยๆ ค่ะ พอดีมื้อนี้วันหยุด ก็เลยได้มาทำความสะอาดอุปกรณ์การปลูกของเฮาเนาะค่ะ กะสำหรับอยู่สวนของเฮากะมีผลผลิตทางการเกษตรตอนนี้กะสิมีผักสลัดเนาะค่ะ แล้วกะกล้วยน้ำว้าเนาะค่ะ ที่ออกอยู่ตอนนี้ อันนี้ก็เป็นผักปังเนาะค่ะ ผักปังใหญ่หรือว่าผักปังญี่ปุ่นนั่นล่ะค่ะ ยอดใหญ่ๆ อวบๆ พี่น้อง ซึ่งก็สังเกตว่าตั้งแต่ผัดเอาน้ำปุ๋ยที่เหลือจากหลังจากที่เฮาปลูกผักแล้วเนาะค่ะ เอามารดนี่รู้สึกว่ายอดเขานี่สิยิ่งอวบแล้วก็แซ่บแหมค่ะพี่น้อง แล้วก็เขาสิเขียวอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง งาม ซึ่งตอนนี้กะยอดกะบ่ทันได้เก็บได้เนาะค่ะ เพราะว่าเขาเริ่มมีหมากแล้ว ก็คือเขาเริ่มสิอยากขยายพันธุ์แล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นกล้วยเนาะค่ะ กล้วยพระเทพจ้ะพี่น้อง ให้หวีดกดกกล้วยพระเทพ แล้วก็หน่วยกะดกเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับกล้วยพระเทพ ต้นใหญ่ต้นอวบ รสชาติหวานจ้ะพี่น้อง จ้ะ คุณนายนีก็หดไปเรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะจ้ะ หดทุกอย่างเลยจ้ะ ในสวนที่เป็นพืชผักในดิน บ่ว่าสิเป็นกล้วย บักหุ่งเนาะค่ะ ข่า ตะไคร้ ชะอมเนาะค่ะ ผักปัง แล้วก็หลายอย่างเนาะค่ะพี่น้อง ไล่มานี่ก็หลงแล้วล่ะ นี่ล่ะจ้ะ หดอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง วันหยุด จนกว่าน้ำปุ๋ยสิหมดเนาะค่ะ ซึ่งการที่เฮาได้มาเฮ็ดสวนในวันหยุดนี่ก็เมื่อยอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามันเป็นความสุขเนาะค่ะ มันเป็นความสุข เป็นสิ่งที่เฮามักเนาะค่ะ สิ่งที่เฮามัก ฮักในสิ่งใดเฮาก็สิมีความสุขในการทำเนาะพี่น้อง อันนี้คือเราทำด้วยใจ หรือว่าสิเอิ้นว่าปลูกด้วยมือ ดูแลด้วยใจก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าทุกขั้นตอนนี่คุณนายนีดูแลเองเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้หลังจากที่เฮาเอาน้ำปุ๋ยออกแล้ว เฮาก็คว่ำกล่องไว้เนาะค่ะ เพื่อให้เขาแห้ง ก็คว่ำกล่องไว้ประมาณ 1 ถึง 2 มื้อเนาะค่ะ เฮาจั่งสิสามารถลงผักรุ่นต่อไปได้ อันนี้ก็นำฝากล่องมาล้างทำความสะอาด แล้วก็ทำการตากแดดเนาะค่ะ พร้อมทั้งถ้วยปลูกนำเนาะค่ะ ซึ่งกะการทำความสะอาดก็บ่ได้ยากค่ะพี่น้อง ก็คือใช้ซันไลต์เฮานี่ล่ะ ในการล้างทำความสะอาด แล้วก็ล้างน้ำเปล่าอีกเทื่อหนึ่ง แล้วเฮาจั่งเอาไปตากแดดเนาะค่ะ ซึ่งกะตากแดดไว้ก็ประมาณมื้อหนึ่งเนาะค่ะ มื้อหนึ่งนี่ก็ถือว่าฆ่าเชื้อโรคได้แล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ลมๆ เด้พี่น้อง ฮ่มก็ปลิว ปลิวไปรอบหนึ่ง แล้วก็มันลมแฮงเนาะ ก็เลยหุบฮ่มไว้ หุบฮ่มไว้ก่อนเนาะค่ะ แต่ว่าแดดก็แฮงอยู่พี่น้อง แต่ว่าแดดบ่ฮ้อนเด้ มันลม แดดในหน้าหนาวนี่บ่ฮ้อน ก็เฮ็ดงานกลางแจ้งได้สบายๆ เลยค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ขัดตามซอกตามมุม แต่ว่ากล่องนี่ก็ใช้มาโดนหลายปีแล้วค่ะ ตั้งแต่คุณนายนีเริ่มปลูกผักใหม่ๆ พู้นล่ะ จนปีนี้เข้าปีที่ 2 แล้วเนาะ พวกกล่องปลูกอีหยังนี่ก็ยังใช้งานได้อยู่เนาะค่ะ อันนี้เฮาก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ตากแดดไว้เนาะค่ะพี่น้อง เพื่อเฮาสิได้ใช้ในรอบต่อไปเนาะ เวลาเฮาปลูกผัก ผักเฮาก็สิได้แข็งแรงสุขภาพดีเนาะค่ะ เขาก็สิบ่ได้ติดเชื้อเนาะค่ะ เพราะว่าผักไฮโดรโปนิกนี่ติดเชื้อง่ายเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าอุปกรณ์การปลูกถ้าเฮาบ่รักษาความสะอาดให้ดีนี่ ก็มีโอกาสที่เขาสิติดเชื้อง่ายเนาะค่ะ อันนี้ล้างถ้วยปลูกเนาะค่ะ ล้างซันไลต์แล้วก็มาล้างน้ำเปล่า แล้วก็เอาขึ้นพักไว้ตากแดดไว้มื้อหนึ่งคือกันค่ะพี่น้อง วางไว้กลางแจ้งตากแดดไว้มื้อหนึ่งคือกัน จั่งค่อยเอามาทำการย้ายต้นกล้ารุ่นใหม่ลงในถ้วยปลูกอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเนาะค่ะ ไปเบิ่งกล้วยในสวน อันนี้ก็คือกล้วยพระเทพเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนอันนี้เป็นกล้วยหอมคาเวนดิชเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้กล้วยหอมคาเวนดิชเนาะค่ะ กล้วยหอมคาเวนดิชก็สิมีนำกันอยู่สี่กอเนาะค่ะ เพราะว่าคุณนายนีซื้อหน่อมาสี่หน่อ เอามาปลูกไว้ เขาก็เกิดขึ้นมาหลายหน่อจ้ะพี่น้อง เทิงได้ขยายออกแล้วก็มีเนาะค่ะ แล้วก็ให้ผลผลิตหมดทุกกอเลยค่ะ เป็นกล้วยที่ให้ผลผลิตสูงเนาะค่ะ แล้วก็อัตราการตายก็บ่มีเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็กล้วยพระเทพค่ะพี่น้อง กำลังออกผลผลิตให้เฮา เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิได้ตัดไปรับประทาน อันนี้กล้วยน้ำว้าค่ะ กล้วยน้ำว้าบ้านเฮา กล้วยบ้านเฮาเนาะพี่น้อง กล้วยน้ำว้า บางกอก็สิมีสองเครือจ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมเนาะค่ะพี่น้อง กะสวัสดีค่ะ